สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กันอีกครั้งนะครับ พระเยซูตรัสว่า ถ้าผู้ใดอยากจะติดตามเรา ให้ผู้นั้นปฏิเสธตนเอง แบกกางเขนของตน และติดตามเรา หมายถึงอะไร ในพระธรรมลูกาบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบสาม พระเยซูตรัสว่า ถ้าผู้ใดอยากจะติดตามเรา ให้ผู้นั้นปฏิเสธตนเอง แบกกางเขนของตนทุกวัน และติดตามเรา คำว่าทุกวันไม่ได้อยู่ในต้นฉบับดั้งเดิมของข้อนี้นะครับ แต่ถูกเติมเข้าไปภายหลังโดยนักคัดลอกพระคัมภีร์ที่อาจได้รับอิทธิพลจากข้อพระคัมภีร์หนึ่งโครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งเปาโลกล่าวว่า ข้าพเจ้าตายทุกวัน ซึ่งในบริบทของ หนึ่ง โครินธ์บทที่ สิบห้า ข้อที่ สามสิบเอ็ด เปาโลไม่ได้หมายถึงการตายฝ่ายวิญญาณ แต่กำลังพูดถึงอันตรายทางกายภาพที่เขาเผชิญจากการประกาศข่าวดี คือมีกลุ่มคนวางแผนและสาบานที่จะฆ่าเปาโลให้ตาย ในต้นฉบับพระคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุด Codex Sinaiticus คำว่าทุกวันไม่ได้ปรากฏอยู่ และคำนี้ก็ไม่ได้ปรากฏในข้อที่คล้ายกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบหก ข้อที่ ยี่สิบสี่ หรือมาระโกบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบสี่ ความหมายหลักของข้อพระคัมภีร์นี้คือ หนึ่ง การแบกกางเขน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องฆ่าตัวเองทางวิญญาณทุกวัน หรือพยายามกำจัดตัวเอง แต่หมายถึงการเข้าส่วนร่วมในการตายของพระคริสต์บนไม้กางเขน ซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อเราได้เปิดใจต้อนรับพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอด สอง พระคัมภีร์หลายข้อ เช่น โรมบทที่ หก ข้อที่ หก กาลาเทียบทที่ สอง ข้อที่ ยี่สิบ โคโลสีบทที่ สอง ข้อที่ ยี่สิบ ยืนยันว่าตัวเก่าของเราที่เป็นคนบาปได้ตายไปแล้ว และเราได้ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว สาม ดังนั้นคริสเตียนจึงไม่จำเป็นต้องตายต่อตัวเองซ้ำๆทุกวัน เพราะเราเป็นสิ่งที่ทรงสร้างใหม่ ได้บังเกิดใหม่แล้ว ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ ห้า ข้อที่ สิบเจ็ด ได้บอกว่า สิ่งที่เราต้องทำคือยอมรับ รับรู้ และดำเนินชีวิตตามความจริงนี้ ตัวอย่าง หนึ่ง ความเข้าใจผิด การตีความที่ผิดของพระธรรมลูกาบทที่ เก้า ข้อที่ ยี่สิบสาม สมมติว่ามาธาเป็นคริสเตียนที่เคร่งครัด เธอเชื่อว่าการเป็นผู้เชื่อหมายถึงเธอต้องฆ่าตัวเอง ตายต่อตัวเองทุกวัน ดังนั้นเธอจึงพยายามปฏิเสธทุกสิ่งที่เธออยากทำ และรู้สึกผิดเสมอเมื่อเธอมีความสุข เช่น เดินช้อปปิ้งตามห้าง เข้ากลุ่มเต้นแอโรบิก ไปงานปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน ดื่มน้ำชาสังสรรค์กับเพื่อนเก่าๆของเธอ เพราะเธอคิดว่าเธอต้องสละความสุขส่วนตน ต้องทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ เพื่อจะเป็นผู้ติดตามที่แท้จริงของพระเยซู มาธากลัวว่าถ้าเธอมีความต้องการหรือความสุขส่วนตัว นั่นหมายความว่าเธอยังไม่ตายต่อตัวเองพอ เธอเชื่อว่าพระเจ้าจะพอพระทัยถ้าเธอทำให้ชีวิตของตัวเองทุกข์ยากลำบาก นี่เป็นความเข้าใจผิด เพราะพระเยซูไม่ได้หมายความว่าเราต้องฆ่าตัวเองตายต่อตัวเอง ทุกวัน แต่หมายถึงการรับเอาการสิ้นพระชนม์ของพระองค์มาเป็นของเรา ยอมรับ รับรู้ว่าทุกวันว่าตัวเก่าที่เป็นบาปของเรานั้นได้ตายไปพร้อมกับพระเยซูคริสต์แล้ว และดำเนินชีวิตในชัยชนะในการบังเกิดใหม่เป็นผู้บริสุทธิ์ชอบธรรมดีพร้อมแล้ว และสอง ความเข้าใจที่ถูกต้องตามคำสอนของพระคัมภีร์ใหม่ สมมุติว่าจ่อยเป็นคริสเตียนที่เข้าใจว่าเขาได้ตายกับพระคริสต์แล้วตามพระธรรมโรมบทที่หกข้อที่หก และตอนนี้เขามีชีวิตใหม่ในพระคริสต์ เมื่อจ่อยเผชิญกับการทดลอง เช่น ความโกรธหรือความบาปที่เคยควบคุมเขาในอดีต แทนที่เขาจะพยายามฆ่าตัวเองหรือบังคับตัวเอง เขากล่าวว่าฉันตายต่อสิ่งนี้แล้ว ฉันไม่ต้องทนเป็นทาสของมันอีกต่อไป แทนที่จะพยายามทำให้ชีวิตตัวเองทุกข์ยาก จ่อยใช้ชีวิตด้วยความมั่นใจในตัวตนใหม่ของเขาในพระคริสต์และดำเนินชีวิตด้วยพระคุณ ด้วยความสุขและสันติสุขในทุกสิ่งที่เขาทำ เพราะมั่นใจว่าพระคริสต์สถิตอยู่ภายใน เป็นผู้นำผู้ดำเนินชีวิตอยู่ภายในเขา นี่เป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง เพราะพระคัมภีร์สอนว่าเราได้รับชัยชนะแล้วผ่านการกระทำของพระคริสต์ ไม่ใช่เพราะเราพยายามทำตายต่อตัวเองทุกวัน เพราะฉะนั้นแทนที่จะตื่นขึ้นมาทุกวันและพยายามฆ่าตัวเอง ให้ทำตามคำแนะนำของเปาโลในพระธรรมโรมบทที่หกข้อที่สิบเอ็ด ได้บอกว่า จงยอมรับรับรู้และถือว่าตัวเองได้ตายต่อบาปแล้ว และมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระเจ้าอวยพรครับ